ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมการต่อเรือ พระนครศรีอยุธยา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ประสงค์ใด จงสลิด รัง วางไว้หารือไทย ลูกจะถวายใจ ใจ